สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการใช้เทมเพลตในเว็บไซต์ครับ โดยใช้ Dreamweaver เทมเพลตคืออะไรใช้ยังไง ดียังไง มันคืออะไรก็ลองอ่านอ่านดูตามนี้นะครับ เขียนไว้ในเว็บไซต์ how to click ในหัวข้อ how to use website template in Dreamweaver ถ้าจะให้อธิบายคร่าวๆก็คืออย่างเช่นว่า เราทำหน้าแรกมาเสร็จหมดละ ครบถ้วนละ แบบนี้ละ ต้นแบบละ เวลาเราจะลิงก์ไปหน้าอื่นอย่างเช่น ไปหน้า Dreamweaver Tutorial หน้า Joomla Tutorial ครับ เราแค่ต้องการให้ส่วนข้างบนเนี่ยเหมือนกัน ส่วนเมนูก็ต้องเหมือนกัน วิธีง่ายๆ ก็ก๊อปมา ก๊อปมา แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นบางส่วน เปลี่ยนแค่บางส่วน อ่ะ แบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีแบบง่ายๆ แต่มีปัญหาคืออย่างเช่นว่า ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อความที่เหมือนกัน อย่างเช่นตรงนี้ อยากจะแก้ตรงนี้ให้เพิ่มข้อความสอนแนะนำและช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และไอที ผมจะเพิ่มว่าอย่างครบครัน แก้หน้าเดียว แต่หน้าอื่นก็ต้องแก้ตาม ดังนั้นเราต้องก๊อปวางหน้าอื่นอีก แบบนี้นะครับ ถ้าหากสมมุติว่าเรามีรอยหน้า เราต้องตามแก้รอยหน้า พอแก้เสร็จคิดไปคิดมา เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า ลบทิ้งเหมือนเดิมดีกว่า เราต้องไปตามลบทิ้งอีกร้อยหน้า ทำให้เกิดปัญหาว่าแก้จุดเดียว แก้ที่เดียวแบบไม่ต้องไปตามแก้ทุกหน้า ดังนั้นวิธีแก้ปัญหานี้เขาจะใช้เทมเพลตกันครับ ครับเทมเพลต เทมเพลตก็คือรูปแบบหรือแบบฟอร์มของเว็บไซต์ทำให้เว็บไซต์เนี่ยที่มีรูปแบบเหมือนกันเนี่ยสามารถแก้ไขเทมเพลตแล้วทำให้หน้าอื่นที่ใช้เทมเพลตนี้แก้ตามไปด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าเรามีหน้าแรก หน้าแรกเราใช้เทมเพลต เทมเพลตก็จะมีส่วนที่เหมือนกัน ก็คือสมมติเราจะให้ส่วนข้างบนหัวเหมือนกัน ส่วนตรงข่าวตรงนี้เหมือนกัน ตรงตรงเมนูเหมือนกัน เราสามารถสร้างเทมเพลตมาให้ตรงเนี้ยแก้ไขไม่ได้ แล้วก็มันจะมีส่วนที่แก้ไขได้สำหรับแต่ละหน้าคือส่วนนี้ ดังนั้นเทมเพลตหน้าเพจแต่ละอันสามารถเรียกใช้เทมเพลตเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างครับ วิธีการสร้างเทมเพลตก็ให้ตอนแรกก็ให้เลือกหน้ามาหน้าหนึ่งที่ต้องการ แล้วก็ตรวจสอบว่าหน้าเนี้ยถูกต้องครบถ้วนอะไรหมดแล้วหรือยัง header ถูกต้องยัง ข่าวต้องยัง เมนูถูกต้องยัง ลิงก์ถูกต้องยัง ลิงก์อ่ะถูกต้องละ วิธีการสร้างก็ไปที่แท็บ Common นะครับ ถ้าหากไม่มีแท็บ Common ก็ลองเปลี่ยนโหมดดูครับ โหมดของมุมมองครับ อันนี้ผมใช้คลาสสิกครับ ลองดูโหมดอื่นๆครับ หน้าตาก็เปลี่ยนไปตามชื่อนะครับ ไปที่แท็บ Common เลือกหน้าได้แล้ว ไปที่แท็บ Common เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก Make Template มันจะมี dialog มาให้เรา Save Template เลือกไซส์ อันนี้ถ้ามี Template อื่นอยู่แล้วมันก็มีชื่ออื่นมาให้นะครับ แล้วก็เลือกชื่อสำหรับชื่อ Template ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น default template ครับ ใส่คำอธิบายอะไรก็ได้ จากนั้นก็กด save ครับ มันถามว่าอัปเดตลิงก์หรือเปล่า ก็กด เจ็ดไปครับ เพื่ออัปเดตลิงก์ จะเห็นว่าไฟล์เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น default template จุด dwlt dwt ครับ ชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมา ชื่อว่า template ข้างในโฟลเดอร์ก็ประกอบไปด้วย template ชื่อ template ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ default template เป็นไฟล์ type dwt ไฟล์ อ่ะ เราได้ template แล้ว ต่อไป เรามาสร้างเพจที่ใช้เทมเพลตนี้กันครับ เอาอีกหัวข้อหนึ่งอย่างเช่น ใช้ เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอฟ ผมสร้างไฟล์วิธีสร้างก็ ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับ blank เราให้เราเลือกที่ page from template เลือก site แล้วก็เลือก template ที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับ เป็น default template แล้วก็รูปแบบหน้าจอ template ก็จะแสดงอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือให้อัปเดตเพจเมื่อ template change เมื่อคือให้อัปเดตหน้าเพจเมื่อหน้าเทมเพลตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ติ๊กถูกไว้แล้วก็กด create ครับ จะเห็นว่ายังไม่ได้บันทึกชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยแก้ไขไม่ได้ละ เป็นเมาส์จะเป็นเครื่องหมายนี่นะครับวงกลมแล้วก็มีขีดกลางแต่ว่าแก้ไขไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อว่า template default template ที่เราใช้นะครับ จากนั้น save ครับ ชื่อว่า S M F ทู T U T O R I A L tutorial อ่าก็ได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเรามาลองลองสร้างเมนูครับ S M F tutorial มันจะบอกว่ามันยังไม่ได้เปิด editable e editable region จะทำต่อหรือเปล่า กดโอเคไปก่อนครับ แล้วก็กดอัปเดตกดครับอ่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปละ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนตามเทมเพลตหน้า เอส เอส ตรงนี้เราก็เปลี่ยนตามเทมเพลตที่เราเปลี่ยน ส่วนหน้าอื่น Dreamweaver ครับ เซฟทับไปเลยครับ Joomla Joomla ชื่อผิดนิดนึงนะครับ T U T O R I L โอเคครับส่วน Joomla ตัวนี้ก็ดิสทิ้งไปเลย อ่า มันก็จะมีเมนู Joomla S M F S M F ก็ Dreamweaver ครับ นี่ครับเห็นว่าสามหน้า จะมี default เหมือนกันเลย แก้ไขไม่ได้ มีรูปแบบเดียวกัน สมมติว่าเราเปลี่ยนหน้าเทมเพลต Home Dreamweaver Joomla ตรงนี้ตกไปนิดนึง เราจะมาสร้างลิงก์ตรง เอส เอส นะครับ ดูว่าแต่ละเพจเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีลิงก์ ตรงเนี้ยยังไม่มีลิงก์นะครับ แล้วไฟล์ตรงเนี้ยเป็นไฟล์เทมเพลตคือ default template จุด dwt ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ เราเพิ่มลิงก์ไปที่ เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอฟ tutorial ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ กด save กดนี้ไปเลยก็ได้ครับ อัปเดต เห็นว่าทุกหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนตามนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรหน้านั้นเลย ลองดูตัวอย่างอ๋อยังไม่ได้เพจหน้า index สร้าง index มาอีกอันหนึ่ง index อ่าเห็นป่ะครับ หน้า home Dreamweaver Joomla tutorial เอส เอ็ม เอส Joomla Dreamweaver หน้า home ผมต้อง refresh ครับ เห็นป่ะครับ แต่ละหน้าตรงนี้นะครับ ลิงก์ก็เปลี่ยนไป แต่ตรงเนี้ยเหมือนกันหมด ถ้าเราแก้สมมติเราเพิ่มข้อความ เราต้องไปเราก็ต้องไปแก้ที่เทมเพลต เมื่อกี้ครบคันใช่ป่ะ เราแก้ที่เดียว ปิดไหมครับเห็นว่าทุกหน้าเนี่ยเปลี่ยนตามหมด นี่นะครับครบทัน ครบคัน เอส เอ็ม เอส หน้านี้ก็เปลี่ยนตาม Joomla ก็เปลี่ยนตาม Dreamweaver ก็เปลี่ยนตาม หน้าแรกก็เปลี่ยนตาม อ่ะ ไม่ต้องการละ ก็ลบออก ไปแก้ที่หน้าเทมเพลตอ่ะ พวกนี้ก็เปลี่ยนตามหมดละ เห็นไหมครับ แก้ที่เดียวไปหมดทุกหน้า แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาคือ ตรงนี้นะครับ มันยังเป็น index อยู่ คือข้อความเดียวกัน เพราะว่าแต่ละหน้าเนี่ย ข้อความตรงนี้ต้องไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาดูว่าจะทำยังไงนะครับ